ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย เรื่องพัฒนาการด้านการปกครองและเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัย มาตรฐาน ส 4.3 เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรัก ความภูมิใจ และธำรงความเป็นไทย ตัวชี้วัดที่ 2 วิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆ สำหรับพัฒนาการด้านการปกครองในสมัยสุโขทัย สามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 ช่วงครับ ช่วงแรก การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น และช่วงที่ 2 การปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์ จนถึงยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้นนี้ ได้ใช้รูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูก หรือปิตุลาธิปไตย ผู้ปกครองหรือพระมหากษัตริย์ ใช้คำแทนตัวเองว่าพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงโปรดให้สร้างกระดิ่งแขวนไว้ที่หน้าประตูวัง เพื่อให้ประชาชนที่มีเรื่องเดือดร้อน ให้ไปสั่นกระดิ่งร้องเรียน พระองค์ก็จะเสด็จมารับเรื่องราวร้องทุกข์และตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง การปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย เริ่มตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือพระยาลิไทย ถึงสมัยพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือพระบรมปาล ในสมัยสุโขทัยตอนปลาย ได้ใช้การปกครองแบบธรรมราชา โดยพระมหากษัตริย์ทรงนำหลักธรรมของศาสนาพุทธ คือทศพิธราชธรรมมาใช้ในการปกครอง โดยพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านการปฏิบัติธรรม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างความศรัทธาของสถาบันพระมหากษัตริย์แก่ราษฎร นอกจากนั้นแล้ว พระมหาธรรมราชาที่ 1 ทรงได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรม เรื่องไตรภูมิพระร่วง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกมนุษย์ สวรรค์ และนรก เพื่อเสริมสร้างให้คนทำความดี เกรงกลัวต่อการทำความชั่ว การแบ่งเขตการปกครองในสมัยสุโขทัย ได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ส่วน คือ 1. ส่วนกลาง เมืองหลวงของสุโขทัย 2. เมืองลูกหลวง หรือเมืองหน้าด่าน ที่อยู่ถัดออกไปจากเมืองหลวง พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งพระราชโอรส หรือเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงออกไปปกครอง ได้แก่เมืองศรีสัชนาลัย เมืองสะหลวง เมืองสองแคว และเมืองนครชุม 3. หัวเมืองชั้นนอก หรือเมืองพระยามหานคร เป็นเมืองที่อยู่ถัดจากเมืองลูกหลวง พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งขุนนางชั้นสูง หรือผู้มีความสามารถไปปกครอง 4. เมืองประเทศราช เป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากที่สุด เมืองประเทศราชจะปกครองโดยเจ้าเมืองหรือกษัตริย์ของตนเอง แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง ไปถวาย และต้องยกกองกำลังทหารไปช่วยรบหากสุโขทัยเกิดศึกสงคราม สำหรับพัฒนาการด้านเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัย จะพูดถึง 4 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ได้แก่ ด้านเกษตรกรรม ด้านการค้าขาย ด้านหัตถกรรม และการเก็บภาษี ด้านการเกษตร ชาวเมืองสุโขทัยส่วนใหญ่จะทำการเพาะปลูก พืชหลักที่ปลูกได้แก่ ข้าว นอกจากนี้ยังมีมะม่วง มะพร้าว มะขาม หมากพลู โดยพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญได้แก่บริเวณราบลุ่มแถบเมืองศรีสัชนาลัย เมืองชากังราว เมืองสองแคว และเมืองนครชุม โดยมีหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่ 1 กล่าวว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองสุโขทัย ภูมิปัญญาด้านการเกษตร เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของอาณาจักรสุโขทัยไม่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตรมากนัก เพราะสภาพภูมิประเทศบางส่วนเป็นที่ราบเชิงเขา มีความลาดชัน บางส่วนเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ คือ แม่น้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน แม่น้ำทั้งสามสายนี้จะมีน้ำน้อยในหน้าแล้ง ไม่เพียงพอต่อการเกษตร ในหน้าฝนน้ำจะไหลเชี่ยวและท่วมขัง จึงได้มีการใช้ระบบชลประทาน ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญของชาวสุโขทัย คือ สรีดภงส์ หรือทำนบพระร่วง คือทำนบกั้นน้ำ หรือที่เรียกกันในปัจจุบันว่า เขื่อนดิน ใช้ในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง ตะพัง คือ สระน้ำที่ขุดไว้ในเมือง ใช้กักเก็บน้ำที่ผันมาจากแม่น้ำปิง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน เก็บไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง การค้าขายในสมัยสุโขทัย มีการค้าขายภายในอาณาจักร และการค้าขายกับต่างประเทศ การค้าขายภายในอาณาจักรเป็นการค้าแบบเสรี มีตลาดเป็นศูนย์กลางทางการค้า เรียกว่า ปสาน การค้าขายระหว่างเมืองจะไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่าน หรือที่เรียกว่าจะกอบ โดยมีหลักฐานในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวว่า เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ลูทาง ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า แสดงให้เห็นว่าในสมัยสุโขทัยได้เปิดให้มีการค้าเสรีได้อย่างเต็มที่ การค้าขายกับต่างประเทศ สุโขทัยมีการค้าขายกับจีน อินเดีย หงสาวดี ขอม มลายู และชวา มีสินค้าส่งออกที่สำคัญ คือ เครื่องเทศและของป่า เช่น พริกไทย ไม้หอม งาช้าง หนังสัตว์ ส่วนสินค้านำเข้า เช่น ผ้าแพร เครื่องประดับ เป็นต้น สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายในสมัยสุโขทัย คือ เบี้ยหอย และเงินพดด้วง สันนิษฐานว่าเงินพดด้วงเริ่มมีใช้ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไท หัตถกรรม การหัตถกรรม ส่วนใหญ่เป็นการผลิตเครื่องจักสาน มีด จอบ เสียม และเครื่องปั้นดินเผา หรือเครื่องสังคโลก เชื่อว่ารับเทคโนโลยีมาจากจีน แหล่งเครื่องปั้นดินเผาของอาณาจักรสุโขทัยมีสองแห่ง คือที่เมืองสุโขทัย และที่เมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งมีการค้นพบเตาทุเรียงเป็นจำนวนมาก เครื่องปั้นดินเผาของสุโขทัยมีทั้งเครื่องถ้วยชาม กระเบื้อง กระถาง กาน้ำ หม้อ รวมทั้งเครื่องประดับสถาปัตยกรรมทางศาสนา เช่น ช่อฟ้า รูปปั้นเทวดา นักรบ เป็นต้น การเก็บภาษี ในสมัยสุโขทัยไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่านหรือจะกอบ แต่จะเก็บภาษีอื่นๆแทน เช่น ภาษีการค้า ภาษีค่านา เป็นต้น หลังจากที่ได้เรียนเนื้อหาเรื่องพัฒนาการด้านการปกครองและด้านเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยแล้ว คุณครูมีคำถามพัฒนาผู้เรียนให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ความเข้าใจจำนวน 8 ข้อ ซึ่งนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา และฝึกทักษะการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ และงดการไปสถานที่เสี่ยง ที่ที่มีผู้คนแออัด แล้วพบกับคุณครูอรรถสิทธิ์ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ